ที่สุดแห่งกายนี้คือสิ้นลมหายใจ ที่สุดแห่งจิตใจ คือความสิ้นไปแห่งกิเลสตัณหา บทความชุดคนขวางโลก อนาคตไม่มีอยู่จริง แล้วใครจะรับประกันได้ว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้า อนาคตในปีต่อๆไป กับอนาคตใหม่หลังการตาย อะไรมันจะมาถึงก่อนกัน ปัจจุบันวันนี้จะต้องดีกว่าอนาคต เพราะอนาคตอาจไม่มีอยู่จริง และอาจเดินไปไม่ถึงวันที่หวังไว้ คนส่วนมากบอกว่าทำเพื่ออนาคต และอนาคตจะต้องดีขึ้น คุณคิดว่าแนวคิดแบบนี้เป็นจริงและถูกต้องแค่ไหน คนบางคนลงทุนทุ่มเท คาดหวังพุ่งเป้า ไปยังอนาคต จนละทิ้งเพิกเฉยละเลยหลงลืม ไม่ใส่ใจไม่ดูแลปัจจุบัน ไม่ว่าจะทำประกันชีวิต ประกันภัย นานาสารพันกับการสร้างสิ่งที่ จะมารับประกันตัวเองในอนาคตว่าจะดีขึ้น ความคาดหวังหลังเกษียณ ชีวิตหลังออกจากงาน จะได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะมีความสุขได้ตามชอบใจ แต่เรากลับละเลย ปล่อยให้วันนี้ผ่านไป ผ่านไปอย่างแห้งแล้งและจมทุกข์ โดยไม่ยอมลุกออกจากความฝัน ปล่อยให้คืนวันผันผ่านไปอย่างขัดสน เพราะตนได้ฝากความหวังไว้กับอนาคต ทั้งๆที่ยังเป็นแค่เงาลางๆ ที่วาดขึ้นเองในหัว จนทำให้ตัวจริงในปัจจุบัน ต้องอยู่กับความทุกข์ และแบกรับภาระอันหนักอึ้งที่บอกว่าเพื่ออนาคต เพื่อความหวังว่า ความสุข มันจะกองรอเราในวันข้างหน้า แล้วใครจะรับประกันได้ว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้า อนาคตในปีต่อๆไป กับอนาคตใหม่หลังการตาย อะไรมันจะมาถึงก่อนกัน พระพุทธองค์ทรง